วันนี้นะครับมี movement สำคัญมากๆทางการเมืองสองเรื่องหลักเรื่องแรกก็คือพรรคก้าวไกล แถลงข่าวนะครับว่าจะส่งไม้ต่อให้ทางพรรคเพื่อไทยเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลต่อไป ต่อมาในช่วงเย็นครับพรรคเพื่อไทยรวมกับแปดพรรคร่วมรัฐบาลก้าวไกลเดิมเนี่ยก็มา แถลงข่าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาโดยแน่นอนครับว่าแนวทางจะมีทั้งหมดสามแนวทางด้วยกันสรุปกันง่ายๆเลยครับเขาเนี่ยโดยพรรคเพื่อไทยเขาจะมุ่งมั่นในการหาเสียงให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงทั้งสสและสว โดยที่แน่ๆเนี่ยทางเขาเองเขาก็จะรับหน้าไปคุยเจรจานะครับไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวว่าขอให้สนับสนุนพรรคแปดพรรคร่วมรัฐบาลเดิมซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีก้าวไกลอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงครับไอ้ก่อนที่จะมีการมานั่งโต๊ะแถลงกันหลายๆพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงจุดยืนเลยว่าเขาจะไม่สนับสนุนถ้ายังมีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ โดยหลังจากนั้นเนี่ย คุณหมอชลน่านเขาก็ไล่เลียงมาเลยครับว่าเอางี้เขาจะเป็นตัวแทนในการไปพูดคุยกับสวก่อนเลยอันดับแรกว่าไอ้มหนึ่งหนึ่งสองที่คุณกังวลเนี่ยกังวลยังไงบ้าง และถ้าต้องการให้พรรคก้าวไกลถอยเนี่ยถอยแบบไหนถอยยังไงถึงจะสนับสนุนเช่นเดียวกันครับไปคุยกับสสด้วยเอายังไง ถ้ากังวลเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถอยถอยยังไง ถอยแค่ไหนอะไรยังไงเพื่อไทยเขาจะไปรับเรื่องมาแล้วไปบอกกับก้าวไกลเอางี้ ที่คนเขาเสนอมาเนี่ยกังวลมาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเขาเสนอแบบนี้หนึ่ง สอง สาม ทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาเองเขาก็บอกว่าอ่ะโอเค เพื่อไทยเสนอมาแล้วเขาก็จะกลับไป อันไหนถอยได้ก็ถอยอันไหนถอยไม่ได้เขาก็จะมีการพูดคุยเจรจากันโดยเพื่อไทยเนี่ยโดยสรุปแล้วเขาก็มุ่งมั่นว่ารอบเนี้ย ไอ้รอบที่จะโหวตกันล่าสุดเนี่ยต้องได้นายกแล้วไม่งั้นมันมันไม่ได้ผลไม่ได้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้นมันมีเงื่อนไขที่สามนั่นก็คือในฐานะของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเขาก็มีทางออกถ้าสมมุติว่า มันจำเป็นจริงๆก็อาจจะต้องสร้างเงื่อนไขใหม่ ปรับในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาล นั่นก็คือว่าเขาก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะเดากันได้ถ้าคนฟังข่าวการเมืองมานะ ก็เอาเป็นว่า ช้อยที่สามเนี่ยเขาก็มอบอำนาจแปดพรรคเนี่ยเขามอบอำนาจให้เพื่อไทยไปตัดสินใจแล้วกันว่าจะเอายังไงให้ได้เสียงให้ได้ครบสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง ทิ้งท้ายนะครับของการแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือท่านเสรีครับท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยเขาก็บอกว่า มันก็เหมือนเราไปอยู่กันกลางทะเลนี่แหละ เรือมันล่มแล้วมีเรือมารับ ไอเรือมารับเนี่ยมันมีเด็กมีผู้หญิงมีคนแก่ คนหนุ่มเนี่ยจะกระโจนขึ้นเรือก่อนเลยเหรอ ก็ไปเรือละรอเรือลำที่สองที่สามสี่เสียสละอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับ สองสาม วันนี้เราจะรู้แน่ชัดแล้วว่าตกลงแนวทางในการที่จะ ประสานงานไม่ว่าจะเป็นข้อกังวลเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าสรุปได้แล้วเสียงมันเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงก็ยังคงเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดิมแต่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น สองสาม วันนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็จะแถลงให้ทราบครับ